โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีด้วยนะ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอ่อ ROYERZ นะครับ เป็น รอบที่แล้วผมเคยมาโปรโมทแล้วนะครับ ก็คือ เขา ให้ผมมาโปรโมทอีกรอบนึงผมก็จัดให้นะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยน texture pack ปะผมจำไม่ได้วะว่ารอบที่แล้วเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า อันนี้คือ texture pack เขาสวยมากเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือของที่คุณเคยเล่นไว้เขาจะไม่รีนะ เออ ดีอย่างหนึ่งอันนี้คือเซตนะ อันนี้ก็ YouTube นะครับของเจ้าของช่องนี้ก็ทุกคนเข้ามาดู เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกินไปอะเปล่า เฮ้ย เขาเอาภาพผมมาลงเลยอะ ทุกคนก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งอย่างนี้ด้วยนะ เฮ้ย เขาเอามาดูเอามาโชว์ด้วยอะโอ้โห อันนี้ของออนไลน์นะครับ เราสามารถรับเซตได้นะ ของออนไลน์ นี่ผมใส่ไปแล้ว ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้ว เด้งมาเลยครับ ตรงนี้ก็คือ shop นะที่ผมเคยรีวิวไว้ นี่นะ ประมาณนี้ ก็คือไม่น่ามีอัปเดตอะไรมาก นอกจากดาบไปพวกนี้ ดาบพวกนี้ผมไม่รู้นะ เออ น่าจะมีอยู่แล้ว แล้วก็มีไอเพนนี้อัปเดตมานะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้คือวิธี รางวัลกิจกรรมในทำนามมันมีกิจกรรมนะ นี่สิทธิ์ขั้นสูงนะครับ สิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นแรกนะครับ สี่คนละสอง point เท่ากับหนึ่งบาทนะครับ อ่า มันจะมีสิทธิ์ขั้นสูงนะ สามารถแบบ เก็บได้นะครับ อืม ก็ตอนนี้มาอ่านเอาดูเอานะ เออ ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้คือร้าน เออขายยศนะ อืม ขายยศในเกมผมก็ขอไม่ไปดูทุกคนก็เข้าไปดูเองนะ อันนี้คือสมัครแอดมินนะครับ เอ้ย อันนี้คือเซตไซตามะเซตมาใหม่นะครับ การ drop จะ drop จากกล่องฟาร์มบอสเท่านั้นนะครับผม อืม แล้วเวทเท่านี้เท่านี้ อัตราการยิงสิบห้าเลยวะโหโคตรรัว นี่คือ เอ่อ อะไรอะ ไม่รู้นะผมเข้าไปดูก่อน เซต เอ่อ ลู ฟรี ลูฟรี อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือเก็บของนะครับ ที่เก็บของ ถ้าผมจะไม่ผิดผมวางไว้แถวนี้ปะ เดี๋ยวก็มันคมนะครับ ผมบอกเลย เดี๋ยวก็มันคม เป็นไง หัวแตก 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 หัวแตกสองเม็ด แตก easy easy bro easy bro หัวแตก หัวแตก โอ้มืดมืดมืด กูสองเม็ดกูมืดเลยครับแตก คือถ้าเราเน้นหัวมันก็คือแตกแตกง่ายๆเลยนะ อืมสองเม็ดกูมืดเลยนะครับ เล่นใน Android นะถือว่าเจ๋งเลยนะครับอืม ยิงกูมืดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่โกงเขานะเอา แล้วถ้าผมใช้ปืนโหดแตก เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดเกินไปเป้า the God the God โหดเกินไปเป้าอืมนะ the God โหดโหดเลยครับเกมนี้ ปืนยิงบอสได้ทุกปืนนะพูดง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้ เออ อันนี้ซองตาม the God นะครับ เออบวกสองนะครับอันนี้คือของตามผมนะมีมีซองตามว่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมวะเฮ้ยทำไมวะเฮ้ยแตกไปดิโอเคครับไว้เจอกันเอาเฮ้ย เฮ้ยกูค้าง โอ้โอ้ฟ้า กูแตกแน่นอนเลย บ๊ายบายครับทุกคน